สวัสดีครับผมพงศิริอุตภเปา
ดิฉันนางสาวทิพวรรณคำวังค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เบื้องต้นในการทานยา เมื่อเราทราบว่าเราติดโควิดนะคะ จะมีตัวยาอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ยาตัวแรกจะเป็นฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรจะแบ่งเป็น2รูปแบบก็คือ กินเพื่อป้องกันและกินเพื่อรักษา กินเพื่อป้องกันในแบบของใบสดนั้น คุณหมอให้ทาน 2-3 ใบ ระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกันค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการ คุ้มกันของร่างกายด้วยค่ะ แบบที่2คือแบบตากแห้ง แบบตากแห้งจะนำมาบดแล้วก็ใส่แคปซูล ให้ทานวันละ1เม็ดติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ระยะเวลาและปริมาณของยาที่เราทานไปนั้น จะไม่มีผลกระทบต่อโรคตับค่ะ การทานฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษาอาการ สำหรับปริมาณการรักษาอาการแนะนำให้เลือกใช้เป็นตากแห้งที่มาใส่แคปซูลนะคะ ปริมาณที่บริโภคก็คือ 2-4 แคปซูล วันละ 3 มื้อ ระยะเวลา 7-10 วัน ไม่ควรเกิน 2 สัปดาห์ค่ะ ข้อระมัดระวังในการรับประทานยาฟ้าทะลายโจร ห้ามรับประทานยาฟ้าทะลายโจรในผู้ที่มีอาการแพ้ หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรค่ะ สำหรับคนที่ถ่ายเหลว ท้องเสียบ่อย ระบบย่อยไม่ค่อยดี ธาตุอ่อน ไม่ควรรับประทานยาฟ้าทะลายโจรติดต่อกัน หากร่างกายเย็นจะทำให้ท้องเสียหรือถ่ายเหลวมากขึ้นค่ะ ไม่ควรรับประทานยาฟ้าทะลายโจร ปริมาณสูงติดต่อกันจนมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยง แขนขา เป็นเหน็บชา อ่อนแรง เนื่องจากยามีฤทธิ์เย็นค่ะ หากรับประทานยาฟ้าทะลายโจร เพื่อลดอาการเจ็บคอ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ในการรับประทานยาฟ้าทะลายโจร แล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรหยุด แล้วก็ไปพบแพทย์ค่ะ การรับประทานยาฟ้าทะลายโจร คู่กับยาลดความดัน ควรระมัดระวังในการรับประทานนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เสริมแรงกัน ทำให้เกิดความดันลดลงมากกว่าเดิมค่ะ ควรระมัดระวังในการกินควบคู่กับยาที่มีสารสลายลิ่มเลือดนะคะ และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด เช่น วาฟาริน เอสไพริน เพราะฉะนั้นสำหรับฟ้าทะลายโจร ถือว่าให้เลือกตามกินตามอาการดีกว่าค่ะ เมื่ออาการดีขึ้นแล้วให้หยุดยาค่ะ
ต่อไปจะเป็นส่วนของยาฟาวิพิราเวียนะครับ ยาฟาวิพิราเวียเป็นยาต้านไวรัสที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสนะครับ ที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 นะครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังของผู้ป่วยโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ พบว่าการรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียนะฮะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะรุนแรงโควิดจากโควิด -19 นะครับ โดยใช้ควบคู่กับยาอื่นจะได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ ยาฟาวิพิราเวียนะฮะจะออกฤทธิ์อยู่ 2 แบบนะครับ คือ 1. ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส และ 2. ทำให้เชื้อไวรัสอ่อนแอลงนะครับ ในส่วนของการทำให้เชื้อไวรัสอ่อนแอลงนะครับ คือการ ที่ตัวยาจะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ RNA dependent RNA polymerase และ RDRP นะฮะซึ่งมีเฉพาะในไวรัสเท่านั้นนะครับ เมื่อตัวยาเข้าสู่ร่างกายนะครับ จะทำให้ไวรัสอ่อนแอลง จนภูมิต้านทานในร่างกายสามารถกำจัดไวรัสได้ทั้งหมดนะครับ หรือเหลือปริมาณน้อยมาก จนเชื้อไวรัสไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้อีกครับผม เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของยาฟาวิพิราเวียนะฮะต้องใช้โดยการที่อยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถใช้เองได้นะครับ แล้วก็ตัวยาฟาวิพิราเวียนะครับไม่แนะนำให้รับประทานคู่กับฟ้าทลายโจรนะครับ เพราะจะมีผลกระทบต่อตับได้ครับผม
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลที่เราพูดไปเป็นข้อมูลเบื้องต้น ถ้าท่านใดมีอาการรุนแรง แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ